ดูดวงชาวราศีสิงห์ ครับเทวดาให้คุณแล้ว ครับคุณสิ่งที่คุณขอมานานครับผมปี 2518 เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง รู้สึกอึดอัดรู้สึกอดทนอดกลั้น สิ่งที่ข้าพเจ้าขอมานานนะครับผมมันกำลังจะมาครับแต่ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้ารอมานานแล้วนะ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะมีเกณฑ์ตัดสินใจครับผมยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาการตัดสินใจจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้ใช่ธรรมดาที่ไหน เพราะฉะนั้นมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจะบังเกิดขึ้นแสงสว่างส่องแสงสู่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งที่คุณขอจะเป็นไปตามนั้น ไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชคแจ็คพอตรางวัลที่1ทำไมจะไม่ได้ แล้วผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค ฟ้าผ่าลงมา The Tower มาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังตั้งใจหมายให้ได้ริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอย นะครับการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการส่งมอบด้วยทอง โอกาสทองจังหวะดีๆจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายในปีนี้ ปีนี้จะตกตำแหน่งได้นะครับโสดจะได้มีแฟนจะได้มีความสุขสมสมหวัง นะผมจะได้รับถ้วยทองจังหวะดีโอกาสทองเข้ามานะผมให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นตั้งแต่ต้นปี นะครับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาทำตามแบบแผนจติตุลาการ กฎบ้านกฎเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎนรกมีกฎโลกแห่งวิญญาณมี ในโชคชะตาให้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบนะผมถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงลักษณะจิตใจของท่านในปีนี้ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหาเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ รับการส่งมอบเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้รับเหรียญโอกาสเหรียญใหญ่ถูกรางวัลแจ็คพอตก็เป็นไปได้ ด้วยบุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งเอมเมอรัลด์นักรบกล้าได้กล้าเสีย ดวงนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสังเกตในโชคชะตาในปี 2568 เนี่ย ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านไม่ธรรมดา ดวงชะตานี้มีเทพเทวดาส่งมอบเรื่องราวต่างๆส่งมอบให้แก่ท่านท่านจะรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยเดียวยิ้มหวาน นะผมยิ้มหวานเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆโชคชะตานี้3เหรียญตกตำแหน่งถ้วยทองนำ3ถ้วยทองนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตกตำแหน่งที่ดีเดอะซันปักธงรอเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค เพราะฉะนั้นดวงนี้อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้ากำลังจะมา ครับผมปี 2568 กำลังจะมาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ก็ผมรอมานานแล้วนะดิฉันรอมานานแล้วค่ะอาจารย์ขา อาจารย์ซันขา อาจารย์ขนลุกเลยนะเวลา ลูกศิษย์พูดอย่างนี้นะ อาจารย์ซันขา นะจ๊ะ ดวงชะตาได้แม่นยำมากเลยนะผมเพราะฉะนั้นถ้วยทองกำลังจะมาสู่ตัวท่าน นะผมแต่ปัญหาต่างๆนั้นควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นเราไม่รับพลังลบเราไม่ทำจิตใจให้น่ากลัวจิตใจของเราอ่อนโยนเมตตาเกิดขึ้นนะครับ วางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเจริญสุขสันต์หรรษามีดดาบปักลงมามีช่วงชะตาที่นอนไม่หลับบ้างเพราะฉะนั้นในกลางปีนะผมตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยบุญกุศลวาสนากลางปีเริ่มที่จะดีขึ้นเริ่มจะเปลี่ยนแปลงเริ่มที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ให้อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆต้องชิงไหวชิงพริบให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะผมลองสังเกตในโชคชะตาถ้าว่าดวงชะตาของท่านสามารถยืนได้ด้วยตัวลำแข้งของท่านเอง นะครับยืนด้วยลำแข้งของท่านเองท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเป็นไปตามนั้นแล้ว ครับเทวดาส่งมอบเรื่องราวต่างๆแต่กว่าจะได้เนี่ยมีดปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายลักคุดมีดปักลงมา3ทีเจื้อเจื้อเจื้อเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานหนูไปทำอะไรให้เขาหรือยังไง นะผมหนูไม่ได้ทำอะไรค่ะนะครับโชคชะตามันนำไป The Star ส่องแสงเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำความขันหนูเลิกกับเขาแล้วคนคนนี้ไม่คบคบคนใหม่ นะผมคบคนใหม่ นะผมในโชคชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง ในเมื่อได้รับถ้วยทองจากคนอายุน้อยกว่าหนูมีแฟนใหม่แล้วอาจารย์ นะผมคนนี้เลยนะผมหล่อกว่าเดิมสวยกว่าเดิม นะผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งส่งมอบด้วยถ้วยทองก็แปลว่าคนอายุน้อยกว่ากำลังจะเข้ามาถ้าถามว่าธุรกิจการงานการเงินก็เป็นธุรกิจรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับกำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผันสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาตกตำแหน่งไพ่เพจเกิดขึ้นแล้วแล้วปูฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะเห็นหนทางสว่างนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรท่านก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองเลือกเอาเองนะจ๊ะ นะผมเรื่องราวต่างๆ ให้วางแบบแผนประเพณีท้ายปีนะผมท้ายปีให้วางแบบแผนว่าอย่าเจ็บซ้ำสองครับเรื่องราวต่างๆ มันต้องมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้อดทนอดกลั้นเข้าไว้ การยื้อแย่งต่อสู้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปีมันเกิดขึ้นในตลอดเวลา ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเราต้องไล่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะครับผมโชคชะตาของข้าพเจ้าเป็นยังไงเนาะถึงโดนกลั่นแกล้งอะไรขนาดนี้ครับผมแต่ข้าพเจ้าวิงวอนขอต่อเทวดาแล้ว ว่าเทวดาจะให้หนูร่ำรวยอาจารย์เอ้ยครับผมจะให้ก็ให้สิจ้ารีบให้สิจ้าหนูรอมานานแล้วนะจ๊ะ นะผมสี่ไพ่เปิดสี่ใบเกิดขึ้นในโชคชะตาเปิดก่อน นะครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนักรบนะครับผมกล้าได้กล้าเสียและโชคชะตาของท่านให้ยืนหยัดอดทนอดกลั้น นะครับผมในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักก็แปลว่าเพศตรงข้ามจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวต่างๆนะครับประเดประดังเข้ามาสุขสมนะครับผมเตรียมตัวถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับอดทนอดกลั้นนิดนึงนะครับยังมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้านะครับผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นครับเดี๋ยวนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาข่าวดีจะประเดประดังเข้ามาอดทนอดกลั้นหน่อยท้ายปีนี้ขอทำนายว่าจะสำเร็จเทวดาส่งมอบมาแล้วครับดูรูปเทวดาก่อนกันนะจ๊ะ นี่ครับเทวดา ส่งมอบมาแล้วบรรเลงเพลงความรัก นะครับข้างล่างนะครับขอพรจากสวรรค์เอารับเทวดาส่งมอบลงมาให้ นะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับโลกนี้มันโหดร้ายอย่างนี้แหละ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้หมอซันนะครับกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ นะครับสวัสดีครับ